เที่ยวสองศูนย์แปดนี่ก็โอ้ย
<laughs> งวดนี้ได้จากบาทอ๋อบัดที่นี่คุณตาได้จากบาทอ๋อ
สองหมื่นสามหมื่นบตัว
สองสองหมื่นกว่าบาทนี่แหละสองหมื่นห้า
ตัว หลายอยู่ดอก หมดก้อนได้หมื่นกว่าบ่
เลขเนี่ย อ่า แสดงว่าหางวดสั้นนี่ฟันเอาคอรออย่างเดียวเนาะ
แม่นแม่นมิแต่ฝัน
ฟันได้อย่างเดียวเลย
อืมมิแต่ฝันได้บ่ได้ไป
อ่าบ่ได้เปรียวน้ำผู้ใดเลย
เออบ่มีหม่องได้แบว
ห้างวดซ้อน โอ้มันโพดเราเด้นะหางวดซ้อน
เนาะ
มันจับกันใส่บ่ถือซื่อเด้ถือว่าทุกตัวอย่างไหนจับกันบ่
ถือว่าสู่โตยามไหนก็ดีเลี้ยงเรียกว่าถือ
อันมันเลยบ่เข้าตรงๆบ่
เออมันดิ จะมันดิจับกันใส่บ่
ได้สามตัวมามันเป็นตัวซะเตี้ยบ่เป็นบ่เป็นตัวตรง
กระเที่ยว
แต้มเดียวน่ะสามตัวที่นิดหน่อยเท่านั้นแหละ
โอ้
ฟันฟันแม่นบวช
ส่วนห้าร้อยซื้อ
ห้า
ยี่สิบบาทตัวตรงละ
ห้าเก้าหนึ่งมันก็มาบอกประคักเนาะบอกแล้วบอกอีก้สามเทียเนาะ
โอ
ใส่เอาเต็มที่ละห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าสองบอกหนึ่งห้าเก้า
<laughs> เอากระโตดไว้แล้วนะ
ตดเลยเศร้าบาท
โอ้ย
ถึงกันแล้วมัน
ความซื้อมันซื้อสี่ห้าร้อยหมดเด้แต่ว่า
ผู้จะหนึ่งว่าโอ้ยพากันคุยอะไรถือจังไดหางวดหกงวดซ้อนบ่รวยตายห้ารวยจังไดเที่ยวตา
เจอเช้าบาท
เที่ยวละสามบาทหนึ่ง
ที่ไปด้วยได้
อืม
ใจให้คักบ่
อืม
กับหลวงพี่จนว่างวดใดโอ้ยผีป่าให้ผีบ้านบ่เอาดอกนี่ยามใดก็ดี
คือบ่ใจให้เฮ็ดบังละห้าร้อยขึ้นนะติ
โอ้ใจให้ครับ คิดว่ามันสิบ่พลาดเด้ในใจนี่เลี้ยงเลขนี่ถือคักแล้วจนบ่อยากตดไว้พุ่นเด้
อืมคือบ่หมุนหกหางกันนะ
ว่ามันหลายตัวเอาซั่วๆเลยเท่านี้ล่ะว่า
หมุนหกหางนี่บ่ต้องโตต้องหยังนี่หมุนเลยหกหางนั่นน่ะมัน เลขสามตัวนี่มันจะเป็นหกหางเลยเล่นครบหมด มันออกมาสิเป๊ะเลย คือผมหมุนไว้เห็นบ่ มาให้ตีเอาไว้ให้
ซื้อของทางก็ดี
หมุนหกหางนี่คือบ่ต้องโตดเลยเอาตัวตรงๆเลยขันมาภายในสามตัวนี่คือได้ฟ้อนเลยน่ะ เอาหกหางได้บัดนี่ขันฟันบัดที่นี่
เก็บบ่
ฮะ
นี่ ไปทางไหนกับบ่มุมเลย
อืม
เดี๋ยวเจ้าซื้อ
อ้อมเอาไว้
สามศูนย์แปดเด้
อ่า
คอยได้สองศูนย์แปดบักคักเด้นั่น
สองศูนย์แปดได้ไหนก็ซื้อ
บ่
มัน
สองศูนย์แปดได้
หลวงพี่ก็ได้ตัวเดียวกันมันก็ใส่เอา
ว่า
สองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดเอาเท่านี้เหรอวะ เลขว่าออกสามศูนย์แปดโอ้ย
มันขึ้นเจ้าคนเนี่ย
อื
เพื่อพูดบอกสองศูนย์แปดนั่นแหละก็
ม
เป็นนั่งที่ครับหลวงพี่หางวดละ
ไปเมื่อนั้น
แทนที่สิได้เป็นหลายล้านละเด้เดี๋ยวมันบ่ได้แหม
ไม่เบิ่งอยู่
เปียงยังบ่ใจนะเตีย แต่ใจจังหวัดนะ
มันยังบอกกันตัว
มันต้องซื้อสายกันบ่ถือ
ศูนย์เก้าศูนย์ห้าไงวันนี้แม่ มาก็บอกข้างให้เนาะ น่ะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อคุณตาคุณตาคนนี้นะครับ
เรียก
บ่บอกแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ใดแต่ว่าให้จื้อหน้าเพิ่นไว้ <laughs> จำเพิ่นไว้เพิ่นถูกมาแล้วห้างวดครับฝันได้สามโตตลอดแต่ว่าเพิ่นก็เทละสิบเทละเซาบ่ใจจักเทียเออมื้อนี้พ่อกันโตเปลี่ยนมื้อนี้ต้องเอากันจักหน่อยต้องสอบถามกันเรื่องโชคลาภจักหน่อย <laughs> เออ
เออคน
เพราะว่าเพิ่นฝันได้ตลอดนะครับมีแต่เข้าสามโตตลอดแต่ว่า ส่วนมากเราก็สิมาเบิ่งตัวเลขใส่กันร้อยเบิ่งของกันอยู่นี่แหละผู้ใดหนักตัวใดไปยังไง <laughs> เออ งวดนี้ งวดนี้ฝันก่อนไอ้ฝันไว้อันตา
ยังเลยงวด
ยังท่านได้ฝัน
ยังท่านได้ฝันเลย
วันนี้ตีได้ดอกกันทั่วป่าเราจะปลาหมึกกับบ่ฮู้กัน
มีหลวงพี่ฝันแต่ว่า
โอ้ ฝันว่างไหนครับ
พุ่งเป้าไว้ละเอียดนี่
เราก็ เอาปลามาเด็กน้อยอยู่บ้านเอาปลามาใส่คือดังตรง
เอาฝา ให้
เขาไปหาปลาเนี่ยนะถึงสัตว์ยังไงเนี่ย
ครับ
มันปลาหมึกปลาหมึกคือตัวใหญ่ได้บ่มันก็ตายจ้อย
ขันฝันเกี่ยวกับป่านี่แม่นโลด
อืม
ตัวใหญ่กูเสียไปแล้วเพิ่นเอ้ย
กับป่ากับกบนี่
โอ้ยกูอยากกินผัดเผ็ดปลาหมึกตัวนั้น
ครับ
เพิ่นมือถือมาแล้วไป ย่างมาให้สองตัว
ยาย บอกเราสาวเว้าได้นะคนนั้นนะ
ไปแม่
มันสวนความ
โอ้ยลืม
เพิ่นเว้า
ผมสิรวยดิ
เพิ่นก็ฟังอยู่หั่นนี่เลย
อ่า
เป็นอะไรแล้วบัด
อืม
จะได้ขอได้ขอเพิ่นอีกสองตัว เดี๋ยวกูขอสองตัวได้กูไปปล่อยลูกสาวไปเลี้ยง
อ๋อครับ
ว่าสองตัวหนึ่งแกไปย่างไม่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปอยาก
อืม
ผัดปลาหมึก
ครับ
ปลาหมึกที่เป็นยังเหลือบ่เคยฝันเห็นเจอปลาหมึกเนาะ
ฝันเห็นปลาหมึกติ
คิดว่า คิดว่าสิเป็นศูนย์สอง
ปลาหมึกมันต้องตาย
ครับพระอาจารย์เพิ่นฝันเห็นปลาหมึกนะครับ
แปดวัน
เพิ่นก็ฝัน เพิ่นก็เข้ามาแล้วหางวดคือกันกับคุณตานี่ล่ะฝันแบบฝันบัดใดก็ฝันคือกันได้ตัวเดียวกันแม่นบ่
ตัวเดียว
กับเพิ่นที่หางวดเราบ่ครับ
ฝัน
ก็ห่างกันอยู่ความกันผู้หนึงฝัน
ห่างบัดละ
ปวดกว่าแล้วฝันเห็นเห็นว่าเห็นงู
คันหลวงพี่ฝันผมก็ฝัน
อืม
ฝันได้ตัวเดียวกันย่ำแล้วย่ำอีกอยู่หันเลยย่ำได้ก็ดีย่ำสองเทียสามเทีย
อืม ฝันเห็นปลาหมึกนี่ได้กินบ่วันนี้ได้จับเอาบ่ครับ
บ่ได้จับเลยปลาหมึกบ่ได้จับแต่ว่าเด็กคว้าเขาอยู่ว่าสองตัวน่ะแต่ว่าสองตัวหนึ่งเขาย่างมาแล้ว เขาก็ย่างไม่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ไปพัดปลาหมึก
อืม
ต้องหันฝันว่าได้ครบหลวงพี่ก็ฝันว่าได้ครบคือกัน
บ่ บ่
กำกบมาคือกัน
อืม งวดงวดงวดนี่เพิ่นฝันแล้ว
เออหลวงพี่เพิ่นฝันเลย
แต่ว่า ไงท่านได้ฝัน
บ่บ่
อันนี้ก็เห็นงูตัวว่าเห็นงูน้อยตัวว่างูใหญ่มัน
เป็นงูอยู่แต่ว่าหังบ่
ว่าท่านได้ว่าเป็นเลขกันบ่
บ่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 ท่าน
อ๋อ
มันเป็นลอยๆไปอยู่เป็นบ่
ครับ
เป็นบ่จื้อเป็นบ่คักจังใดบุ
มันก็กลาย
ปลาหมึกนี่ตีตีเป็นหยังว่า
ปลาหมึกบ่
ครับ
ว่าเพิ่นก็ของทะเลเนาะกับปลาโคกมันก็คำว่าน้ำปลากับปลากับแปดแปดเจ็ดนั่นล่ะ
อืม
ปลา
แปดเจ็ด
บ่มีเจ็ดเด้
ปลาเมื่อมันบ่เป็นเกียรติเด้ล่ะ
โอ้ปลา
สองตัวก็สิบ่แปดสองบ่ก็สิว่าเป็นปลา
ฝันว่าฝันว่าจักตัวเขาก็ตีแท้เขาตีแท้แปดนั่น
เขียนเขียนไว้เลยได้ในนี่อยู่ในศูนย์สองแปดเดี๋ยวนี้
นั่น
อืม
จะตีด้วยกันนะ
เนี่ย เอาไว้ในใจแล้วศูนย์สองแปด
แมนแมน
จะตีด้วยกันนะเขา
จื้อไว้แล้วของลุง
มันมีปลาปิ้งอยู่บ่
เขาย่างมาตัวหนึ่งแล้วย่างมาสองตัว
น่าปลาย่างปลาปิ้งปลาย่างปลาปลากระแปดปิ้งกระแปด
อืม
สองกระแปดสอบแปดสองแปดนั่นน่ะ
อืม
ถ้าเป็นถุงเป็นสอบ
ดีเด้
ฟันง่ามใดนี่มันจะเป็นศูนย์อันนี้ใส่ถุงมาให้
โอ้ใส่ถุงมา
เออ
มันที่เป็นศูนย์มันบ่
มันเป็นศูนย์ง่ามใดก็เป็น
ศูนย์สองแปดติ
ศูนย์สองแปด
มันก็เป็นไปได้แหละเรื่องแปดนี่อยู่ในตำราฝันมันก็แม่นหมดนั่นแหละ
ศูนย์สองแปดศูนย์แปดสองนี่แหละอยู่ในสามตัวนี่ ต่อกันย่ำย่ำ ร่องร่องตัวนี่
แม่นหมดนั่นแหละ
ต่อกันย่ำย่ำ ร่องร่องสุดฝันย่ำอีกพอถ้าย่ำอีกก็คือชั่วเลยเลยเลขสามตัว
นอกจากที่เป็นปลาฉลามปลาว่านมันจังบ่คือหมู
ที่ว่าลาบลาบนี่บ่
นี่นี่แหละมังกรนี่
ไอ้นี่ นั่นบ่
เพราะว่า ไอ้นี่มัน
เอาเดี๋ยวย่างจะออกเมียเขาแบบขี่รถคันแล้วแล้วหรอบ่
บัว
บ่
ย่างไปด้าน นี้ แล้วต้น
น่ะ
บ่คือหมู
แล้วผมเมียก็ขี่รถเขาไปนี่แล้วไปยัดเอาก็ออกคุณเลยแล้ว
คือปลาฉลามปลาว่านนี่บ่คือหมู
อืม
แต่ว่าปลาธรรมดานี่มันก็แปด
มันฟันคิวเด้หลวงพี่ผม
เออหลวงพี่เพิ่นสอนพันคิวบ่
ฟันคิวฟันได้น้ำกันห้างวดคือกันเด้นี่แหม่
ทุกงวดนั่นน่ะ คิ้วทุกงวด
อืม
มัน
คันถือก็ถือน้ำกันห้างวดคันออกก็เง่าน้ำกันคือกัน
เออ <laughs> เดี๋ยวสิเปียวสมุดมาเขียนไว้ก่อน ศูนย์แปดสองว่าศูนย์สองแปดเดี๋ยวเปียวสมุดก่อน
แม่น
นะครับตามความฝันโอ้คือคือมืดแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอหมุนกล้องก่อน อ้าวหมุนกล้องมาทางนี้ ครับ ตามความฝันของหลวงพี่นะครับเพิ่นฝันเข้ามาแล้วห้างวดนะครับได้สามตัวตลอดเพิ่นฝันพร้อมกันฝันคือกันกับคุณตานะครับ งวดนี้เพิ่นก็ฝันว่าได้ปลาหมึกนะครับได้ปลาหมึกสองตัว แต่ว่าคุณตาเพิ่นก็ตีไว้ให้นะครับ คุณตาเพิ่นตีไว้ให้ศูนย์สองแปดนะครับหางเดียว งวดวันที่สิบหก มีนาคม เด้อพี่น้องเด้อ โศกันอยู่เนี่ยแต่ว่าพี่น้องอาจจะสับสนนะครับคุณตากับหลวงพี่เพิ่นนี่เพิ่นที่ฝันนี่เพิ่นเพิ่นที่ฝันพร้อมกัน แล้วก็ฝันแบบเดียวกันมาหางวดนะครับแต่ก็ที่โชคดีมาแล้วหางวดคือกัน นะครับแต่ว่าความฝันนี่เป็นความฝันของหลวงพี่เพิ่น คุณตาเพิ่นท่านได้ฝันนะครับ คันเพิ่นฝันก็สิตามอีกอยู่บ่บ่ไกลดอกคงจักงานปัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปตาม <laughs> โชคดีเพิ่นที่ฝันคือกันนี่ว่ากันเพิ่นฝันคือกันก็คือตัวนี้ตัวเดียว นะครับหางเดียวเลยศูนย์สองแปดนะครับ พี่น้องกดติดตามไว้เด้อครับเด้อ กดติดตามไว้หาเทียเพิ่นฝันอีก หาเทียมมาเป็นงวดที่หกธรรมดาเราต้องเก้างวดขึ้นนะครับมันได้ฝันปานนั้นมันฝันซ้ากันได้คักปานนั้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นมักไปใส่มาใส่นี่เพิ่นก็สิไปนั้นมันตลอด อ่าตอนนี้หลวงพี่เพิ่นก็ไป ทำธุระอยู่ อ่าบางบางครั้งก็สิได้ยินแต่เสียงเพิ่นเพราะว่าแอดมินบ่บ่กล้าทายเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นก็เป็นพระเนาะเพิ่นก็เว้าความฝันสู่ฟังก็ดีแล้วนะครับ เห็นแต่งามเพิ่นตอดปอดอยู่นะอยู่เก้าอี้เนี่ย อ่า งวดนี้ก็คงสิโชคดีหรอกพี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ แต่ว่าคุณตาต้องรับปากเด้อว่าสิบอกพี่น้องนำเด้อ ให้ให้ไปถามความฝันให้เด้อเอารายงานตัวกันนะ
เออก็ หูจักน้ำกันนี่แหล้ว
คุณตาสิว่าจังไดก็
โอ้บดนั่นดอกแต่ว่าเบิ่งน้ำกันนี่ละ
ว่า <laughs> งดว่าอยากให้บอกชื่อเออเป็นหยังแอดมินจังบ่บอกชื่อเพิ่นบ่ทันได้อยากบอกชื่อแต่ว่าจำเอาจำเพิ่นเอานะครับ
นี่
อ่า
จะเกิน
ให้ถือซะก่อน
คนมาถามเพิ่น
เออเพิ่นคนมาถามเพิ่นครับพวกเพิ่นเลยว่าอยากบอกชื่อแต่ว่าเพิ่นสัญญาว่าเพิ่นสิบอก
ย่างพาบ้านก็บ่ได้เด้ฝันแล้วบ่
อ่า
ได้บ้านก็ดี
แต่แม่นเพิ่นบ่บอกก็สิพาพี่น้องตามฮอดที่นั่นเพิ่นล่ะเนาะอ่า พี่น้อง กดติดตามไว้นะครับเด้อครับอ่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับงวดนี้หลวงหลวงพี่เพิ่นฝันได้ก้อนแล้วนะครับเป็นสองแปดเอ่อศูนย์สองแปดนะครับ ศูนย์สองแปด อ่าหลวงพี่ฝันก่อนแล้วได้ศูนย์สองแปดไม่รู้ว่าคุณตาจะฝันวันไหน จังใดก็สิตามนะครับตามมาให้พี่น้องได้รับชมนำไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่น นะครับหรือว่าความฝันไปตรงกับพี่น้องก็อาจจะเป็นโชคลาภตัวเดียวกันก็เป็นได้ นะครับเอาก็ฝากพี่น้องไว้เด้อกันอยากโชคดีตามเพิ่นนะครับ กดติดตามไว้ครับผม ขอให้โชคโชคบันมานครับ